สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็พามาทำ ปลูกผัก นะครับ แปลงผัก ที่ คลิปก่อนนั้นจะเป็น ชุดนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ เรามาทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ที่ทำค้างเอาไว้นะครับ ที่ผมบอกว่าพวกเศษอาหาร ผักต่างๆที่เราไม่ได้ใช้เราก็เอามาใส่ในแปลงได้เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือกาบมะพร้าวนะครับ ที่เหลือๆมะม่วงอะไรแล้วแต่นะครับ แล้วก็ พวกหญ้าพวกอะไรพวกนี้นะครับนี่ครับ เศษหญ้าเศษอะไรที่เราถอนมานะครับ เราก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ เราสามารถที่จะเอามาทำเป็นปุ๋ยได้เลย แล้วก็ดีด้วยนะครับ เราไม่ต้องทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันนะครับผม นะครับเนี่ยพวกเศษใบไม้ใบหญ้าต่างๆที่เรา เก็บมานะครับ แล้วก็มาลองพื้นเลยที่ก้นนะครับ ใส่ไปให้เต็มๆได้เลย เพราะว่า เดี๋ยวก็ยุบนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะยุบ ใส่ให้คนๆได้เลยครับ นะครับ ต่อไปก็เราจะผสมดินนะครับ จริงๆแล้วฝั่งนี้นะครับ เราจะผสมจริงๆเราต้องผสมดินก่อน แต่เมื่อวานไม่มีเวลาก็เลย ทำไปก่อน เพราะว่า ฝนจะตกนะครับ วันนี้เรามีเวลานี่เห็นไหมไส้เดือนครับ ไส้เดือนนะฮะ นี่เรามีเวลาเราก็จะต้องผสมดินก่อนนะครับ เพื่อว่าเขาเรียกว่าปรุงดินนะครับ ก็จะมีแกลบ ก็คือแกลบเหลืองนะครับ แกลบเหลือง มีแกลบนะครับ แล้วก็พวกผงถ่านนะครับ ถ่านนะครับ ใส่ปริมาณก็ไม่ต้องเป๊ะนะครับ แล้วแต่ของเรานะครับ แต่ก็อย่าให้มากจนเกินไปนะครับ มีผงถ่าน อันนี้ที่เขาเรียกกันก็คือ แกบดำนะครับ อันนี้จะเป็นอันนี้นี่คือจะแกบดำนะครับ นะฮะแกบดำ ที่ดีใช้งานได้ดีนะครับ ก็นี่เลยครับ มูลงัวครับอันนี้คือมูลงัวนะครับ มูลงัว นี่เขาเรียกว่าเราคลุกดินก่อนปรุงดินใหม่นะครับ เราก็ทำการปรุงดินใหม่แล้วเดี๋ยวเราใส่ไปนั้นมันจะทำให้การเกี่ยวกับการเพิ่มดินขึ้นมาด้วยนะครับ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาดินใส่เลยครับ นะครับนี่เราทำพร้อมปลูกแล้วนะครับผม เห็นไหมครับพอเราใส่ไปมันก็จะพอดี เดี๋ยวเราก็ค่อยเพิ่มเติมเรื่อยๆนะครับ เอา ดินจาก ตรงโซนไหนแล้วก็ผสมแล้วก็ใส่เข้าไปใหม่นะครับ แค่นี้ เรา แทบจะไม่ต้องซื้อปุ๋ยเลยนะครับ อิ่มสุข Family ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อ้ออีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ย่านเก่านี่ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวมันก็จะเฉาแล้วก็เหี่ยว พอเราปลูกปุ๊บเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ผมก็จะเอาพวกเนี้ย ไปใส่ในแปลงถัดไป พวกเนี้ยไม่ได้ทิ้งนะครับ เดี๋ยวพอลงปุ๊บเราก็จะใส่ในแปลงถัดไปได้เลยเป็นปุ๋ยนะครับ อิ่มสุข Family ก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ให้เป็นแนวทางเป็นความคิดนะครับ สวัสดีครับ